อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ นักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนในซูเราะห์ซัลซะละฮ์นะครับ นักเรียนเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เรามาเรียนร่วมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นครูขอเริ่มโดยการอ่านดุอาก่อนนะครับ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وارزقني فهما เราจะมาอ่านพร้อมกันก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. นะครับอายะห์ที่หนึ่งนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ครับอีซา อีซาซันปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนนะครับอีซา ต่อไปเป็นตัว ไซนะครับตัวไซก็คือเขาเรียกว่าเสียงผึ้งว่าเสียงน้ำเดือด นะครับออกเสียง มาจาก สั่นทั้งหมดเลยทั้งปากเราเลยนะครับ อิซาเวลาเราฝึกเราทำ เวลาอ่านจริงๆอย่าอย่าอย่าทำมากขนาดนั้นก็ได้นะครับ อิซาซุลซี ซุลลามสุกุลก็แตะที่โคนฟันบนเก่งมากครับ ซุลซุลซิลติลนะครับ อัร อัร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 นะครับอัร นะครับ อัร ดูอัร อิซาซุลซิลติลอัร ดูซิล ลามสุกุล ซิลซาลาฮา อันนี้ยาวสองฮารอกัตก็คือหยุดด้วยสองฮารอกัตนะครับเพราะว่ามีอาลิฟนะครับ เมื่อมีอาลิฟต้องยาวสอง ซิลซาลาฮา ครับ อิซาซุลซิลติลอัร ดุซิลซาลาฮา ไปครับ วะอัค วะอัคตัวคอนะครับ บนเลยนะครับลำคอส่วนบนคอตัวคอนะครับ ตัวคอ วะอัครจติล ปลายลิ้นแตะที่โคนฟัน อัรเหมือนเลยนะครับ อัรดูอัลปลายนี้ตัวซาปลายลิ้นแตะที่ ตัวแตะแตะที่ไหนครับไรฟันบนเหมือนตัวดังเช่นเดียวกัน วะอัครจติลอัร ดูอักอลฮา นะครับกอลฮา หยุดสอง สองนะครับ วะอัครจติลอัร ดูอักอลฮา นะครับ วะกอลัล ลามสุกูลเจออีกแล้วนะครับเยอะมากลามสุกูลนะครับดังนั้นต้องจำให้แม่นเลยว่าปลายลิ้นแตะที่โคนฟันตลอดนะครับ อินซา ลามอลิฟ ลามอลิฟขออธิบายนิดนึงลามอลิฟก็คืออาลามกับอลิฟร่วมกันนะครับ ถ้ามีถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ มีสระลามก็คืออ่านไปแล้วก็เหลืออลิฟนะครับ ถ้ามีสระสองสระในคำลามอลิฟก็ต้องแยกกันนะครับ อันนี้คือคือเป็นอาลิฟฮัมซะอยู่ข้างล่างถ้าเป็นกัสเราะห์นะครับ อินซาอันนี้เป็นต้องหน่วงเสียงนะครับ อินซานุมาลาฮานะครับ วะกาลัลอิน ซานุมาลาฮา วะกาลัลอินซานุมาลาฮา ไปครับ ยามะอิดิน ซันกัสรไตมีตา อ่านะครับอันนี้เท่ากลุ่มก็เรียกว่าอิกฟานะครับอิกฟาก็คือต้องอ่านหน่วงเสียงขึ้นโพรงจมูก ยามะอิดิน ตุฮัดดิซุตาปลาลิ้นแต่ที่ไรฟันบน ซูอัค ซูอัคเหมือนกันเลยกับอันนี้นะครับตัวคอนะครับอัคบารอฮา ยาวสองทั้งหมดเลยนะครับข้างหลัง ยามะอิดิน ตุฮัดดิซุอัคบารอฮา ไปครับ บีอันบีอันนักเรียนเห็นไหมถ้ามีอลิฟถ้าเป็นฟัตฟัตฮะอัมซะก็จะตามไปอยู่ข้างบนนะครับ บีอันนะนูนซับดูต้องเน้นเสียงสองฮะรอกัตบีอัน นะร็อบ นักเรียนนี่ซับดูเหมือนกันทำไมไม่ไม่หน่วงไม่ทำไมไม่เน้นเสียง เพราะว่านอกจากนูนซับดูและมีมซับดูเท่านั้นที่ต้องเน้นเสียงนอกนั้นอ่านควบอย่างเดียว ร็อบบะกะเอาฮา ลาฮาฮามีอลิฟเล็กนะครับ เวลาดูตรงนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องไปสนใจข้างหลัง นักเรียนสนใจที่ว่าพยัญชนะใดที่มีฟัตฮะตัวนั้นแหละต้องอ่านตามอลิฟอลิฟเล็กนะครับต้องอ่านยาวสองฮะรอกัต บีอันนะร็อบบะกะเอาฮาลาฮา บีอันนะร็อบบะกะเอาฮาลาฮา นะครับ ยามะอิดีอ่านี่เป็น ต้อง หน่วงเสียงควบเขาเรียกควบตามตามตัวยาเป็นอิดกอมอัลกุนนะตามหลักตัจวีดนะครับ ยามะอิดี ยัสยัสตัวซอดนะครับยัสยัส ออกปากเราชี้ออกข้างนอกนิดหนึ่งนะครับพ่นลมออกด้วย ยามะอิดียัสดุรุน นา รุน นาเน้นเสียงนะครับ เอาดอกกัด รุนนาซุอัชซูอัชซูออกเสียงซูนะครับ พ่นลมจากซอกฟันซู อัชอันนี้อัชตัวเชน ออกข้างนอกแล้วก็พ่นลมออกเยอะๆอัชตาตัลลีเรานี้เจอซับดูนะครับเจอซับดูอย่างนี้ควบไปเลยนะครับควบไปเลยอัชตาตัลลีเรา อะอะเนี่ยล่าง เดี๋ยวอ่านอะอะเป็นฮัมซะห์หรือว่าอาลิฟนะครับ อะมาลาฮุม อามาละฮุมอันนี้มีสุกูลอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ทวนครับยะมะอิซิ ยัศดุรุน นาซุอัชตาตันลิยุเรา อามาละฮุม ครั้งนึงครับ ยะมะอิซิ ยัศดุรุนนาซุอัชตาตันลิยุเรา อามาละฮุม ไปครับ ฟะไม ฟะไม ทำไมไม่อ่านฟามัน อ่านไม่ได้เพราะว่าเนี่ยเป็นตามหลักตัจวีดต้องอ่านควบหน่วงเสียง ควบตามยาไปอิดกอมาอัลกุนนะนะครับ นักเรียนให้จำอยู่ตรงนี้ว่าตรงนี้อ่านตามยาไป ไม่จำเป็นต้องต้องจำตัจวีดนะครับ ฟะไม ยะมัลนี่เหมือนเดิมนะครับปลายลิ้นแตะที่โคนฟัน มัลมิสปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนนะครับตัวซัน ตัวซาตัวซันนะครับแล้วก็ตัววอสาม มิสกอลซัรลาซัร ซาปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนซัรรติน ซัรรตินคอยไรตินตานคัสราไตตินอันนี้ไม่หน่วงนะครับซัรรตินคอยไร ยารอ อ่านี่เป็นตันเวมนะครับต้องตามด้วยยาเข้าไปเป็นเดกอมาอัลกุนะนะครับคอยรอยยารอตรงนี้ไม่มีสุกูต้องใส่สุกูไปเลยหยุดนะครับ ตัวนะครับ فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ไปครับ สุดท้าย ว่าไม่เหมือนเหมือนอายะห์เมื่อกี้เลยอายะห์ที่เจ็ดนะครับว่าไม่ยะมัล ว่าไม่ยะมัลมิสกอลซัรรติอ่ามันจะต่างจากตรงนี้เมื่อกี้เป็นตัวตัวคอนะครับเป็นตัวคออันนี้ไม่หน่วงนะครับซัรรตินคอยรยะรออันนี้เป็น ซัรรตินซัรรติน ขึ้นจมูกนะครับซัรรติน ชัรยะรอ อายะห์ที่เจ็ด จากฟาไมก็เป็นวาไมยะมัล ก็ซัรรตินคอยรยะรอเมื่อกี้นะครับไม่หน่วงนะครับ ก็เป็นซัรรติน ชัรยะรออายะห์ที่เจ็ดไม่หน่วงตรงนี้นะครับอายะห์ที่แปดหน่วงซัรรตินชัร ยะเราะห์นะครับ อ่านทวนครับ วะมันยะอมัลมิซกาลซัรเราะตินชัรรัน ยะเราะห์ วะมันยะอมัลมิซกาลซัรเราะตินชัรรัน ยะเราะห์ มาทวนกันนะครับ พร้อมนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم นะครับ ครูฝากนักเรียนไปทบทวนกันนะครับ หวังว่านักเรียนจะได้อ่านคล่องกันทุกคนนะครับ วันนี้เราเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์